สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่จิ๋มมีโอกาสได้มาเยี่ยมนะคะ คุณแม่รุ่งเรืองนะคะ หลังจากที่คุณแม่นะคะสูญเสียลูกชายนะคะเจ้าพลายน้อยไปแล้วนะคะ คุณแม่เขาซึมไหมคะนี่ ซึมบอ
เป็นแบบนี้แหละครับ สร้างโยกเนาะ
เขาคงจะคิดถึงลูกเหมือนกับเราคิดถึงลูกเนาะ เขาคงว่าหายไปไหนนะคะ เพราะว่าเต้านางก็เบ่งนะคะ เพราะว่าลูกไม่ได้ดูดนมกินนมนะคะ โอ้ยน่าเอ็นดูจังเลย เมื่อวานแม่จิ๋มไม่ว่างนะคะ ไม่ว่างจริง ๆนะคะ ไม่ได้มาส่งน้องนะคะ ไม่ได้มาดูน้องครั้งสุดท้ายนะคะ ก็เข้าไปดูในช่องพ่อควานนะคะ ตอนที่เอาน้องมาถึงบ้านนะคะ ก็เห็นนิดเดียวแม่จิ๋มก็ออกเลยนะคะ เพราะว่าสงสารน้องนะคะ ลืมตาดูโลกไม่กี่วันนะคะ น้องก็จากไปนะคะ มาแล้วก็ให้คิดถึงแล้วก็จากไปแบบไม่ทันล่ำลาเลยนะคะก็ขอให้น้องนะคะ เจ้าพลายน้อยนะคะไปอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ ไปเป็นเทวดาน้อยอยู่บนชั้นฟ้านะคะ เกิดภพชาติหน้าฉันใดก็ขอให้น้องได้เกิดเป็นมนุษย์สุดประเสริฐนะคะ หรือไม่ก็เป็นองค์อินองค์เทวดาไปเลยนะคะ เจ้าพลายน้อยนะคะ น้องก็หลับสบายแล้วนะคะ ตอนนี้แม่จิ๋มก็มาดูนะคะ มาให้กำลังใจนะคะพ่อควานแม่ควานแต่ว่าคุณพ่อนะคะ บวชอยู่ที่วัดนะคะ บวชอุทิศส่วนกุศลนะคะ ให้กับเจ้าพลายน้อยนะคะ ส่วนแม่ควานยังไปส่งน้ำอยู่ที่วัดนะคะมีแม่ๆนะคะ บริจาคมาใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นน้ำดื่มนะคะ ก็เลยเอาไปบริจาคอยู่ที่วัดนะคะ แม่จิ๋มไม่ได้เจอหน้าแม่ควานนะคะนี่ เพราะว่าแม่ควานยังอยู่ที่วัดนะคะ ก็มาดูว่า
มื้อนี้วันจันทร์เนาะ
น้องๆนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้หยาไปตัดทางใดมา ไปเอา
ไปซื้อมาครับ
หญ้าไปซื้อ
บ่ไกลบ่
ได้อีกจักโลอยู่
บ้านละหารนี่แหละครับ
อ๋อบ้านละหาร นี่นะคะ อาหารของน้องนะคะ
ไปซื้ออยู่บ้านใดนี่
เศร้าเลยเนาะ ไม่อยากให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นช้างเชือกไหนนะคะอยากให้เขาลืมตาดูโลกก็อยากให้เขาอยู่กับครอบครัวของเราไปนานๆนะคะก็เข้าใจนะคะ หัวอกของการสูญเสียนะคะ โอ้ยคุณยายซุมเลย นอนหรือเปล่าหลับหรือเปล่านั่นคุณยายบุญมีนะคะ โอ้โหคุณยายหลับยืนหลับนะคะ นี่นะคะ คุณยายบุญมียืนหลับนะคะ แม่จ๋าแต่คุณแม่ พังรุ่งเรืองนะคะ นางไม่ได้หลับนะคะ แต่คุณยายเรายืนหลับนะคะ ดูนะคะ โอ้โหนิ่งเลยนะคะ
ตากฝนแน่ช่วง
อ๋อ คุณยายเจอฝนนะคะเพิ่งเอาเข้าเหรอคะ
ครับ
อ๋อกลางคืนก็เหมือนจะไม่ได้นอนนะคะ ก็เลยยืนหลับนะคะ เพราะว่ากลางคืนก็เจอฝนเนาะ เพิ่งเอาเข้ามาอยู่ในร่มนะคะ คุณแม่เป็นยังไงบ้างเนาะคุณแม่ลุงเหลืองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่คะ คิดถึงลูกน้อยไหมนี่ เอ็นดูหนักเลยนะคะ สงสารนะคะ ทั้ง น้องช้างนะคะ สงสารท่าน แม่พังรุ่งเรืองนะคะ สงสารทั้งพ่อควานแม่ควานนะคะ ชื่นชมน้องได้ไม่กี่วันนะคะ น้องก็ด่วนนะคะ จากลาไปนะคะ มาให้คิดถึงนะคะ แล้วก็ไปนะคะ แล้วโอ้โหเสียดายมากๆเลยนะคะ เป็นช้างพลายค่อนข้างรูปร่างนะคะ อนาคตน่าจะไปได้ไกลนะคะ แต่ โอ้น้องกลับไปเร็วจังเลยนะคะ คือทำใจไม่ได้ก็เข้าใจนะคะ หัวอกของการสูญเสียเนาะ ตอนนี้ก็มาเจอแต่ลูกชายนะคะ เฝ้านะคะ คุณแม่กับคุณยาย โอ้โห คุณยายเจอ หญ้านะคะ ให้กินนะคะ คุณยายตื่นเลยนะคะ เมื่อกี้ยังยืนหลับนะคะ ได้ยินเสียงโยนหญ้านะคะ คุณยายตื่นทันทีเลยนะคะ คุณยายบุญมี มาวันนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบนะคะ ปกติตอนที่มีน้องอยู่นะคะ ผู้คนก็จะเยอะนะคะ พลุกพล่านนะคะ จะมาเยี่ยมน้องมาดูน้องนะคะ มาวันนี้ก็อยู่เฉพาะ ลูกควานนะคะ คุณพ่อก็อยู่ที่วัดนะคะ บวชนะคะ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าพลายน้อยนะคะ คุณแม่ก็ยัง ไป บริจาคน้ำให้กับทางวัดนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอย Family นะคะ เฮ็ดจังใดเนาะสิพ่อแม่ควาน ไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะคะเนี่ย
แม่พานไปวัดหาแม่พานที่วัด เอาไปน้ำแจกน้ำอยู่ตรงนั้นแหละ ตรงไปนี่เลย
ดูคุณแม่เขาก็ยังกินหญ้านะคะ กินอาหารได้ปกตินะคะ เพราะว่าน้องช้างเขากินได้ตลอดอยู่แล้วเนาะ ก็คิดว่านะคะแม่จิ๋มคิดว่าแม่พังรุ่งเรืองก็คงจะเสียใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าจู่ๆนะคะน้องก็หายไปนะคะน้องก็คงจะถามนะคะว่าลูกของนางไปไหนนะคะ รู้หรือเปล่าเนาะว่าลูกชายกลับไปแล้วกลับไปเป็นเทวดาอยู่ชั้นฟ้าแล้วเนี่ย น่าเอ็นดูที่สุดเลยนะคะสงสารทั้งคุณแม่นะคะสงสารทั้งเจ้าพลายน้อยนะคะ วันนี้มาให้กำลังใจนะคะพ่อควานแม่ควานนะคะให้สู้ๆนะคะคนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ น้องจากไปแล้วเราก็อุทิศส่วนกุศลนะคะทำบุญไปให้น้องนะคะ ให้น้องได้เกิดในภูมิภพที่ดีกว่านี้เนาะ ดูนะคะคุณแม่เขาก็ยังตั้งหน้าตั้งตากินอยู่นะคะ อร่อยเลยนะคะหญ้าอร่อยอร่อยนะคะ คุณยายทำท่าเหมือนยืนหลับนะคะ พอได้ยินเสียง อาย่ามาโยนเท่านั้นแหละคุณยายตื่นเลยนะคะ คุณยายบุญมีนะคะเหมือนคุณยายวรรณาของแม่จิ๋มเลยนะคะนี่ สไตล์การกินคือช้าๆเนิบๆนะคะไปเรื่อยๆนะคะ สายตาก็เสียหนึ่งข้างแต่แค่ว่าของฝั่งนี้น่าจะเสียฝั่งขวาหรือว่าฝั่งซ้ายนี่
ฝั่งขวา
ฝั่งขวานะคะแต่ว่าคุณยายวรรณาของเราจะเสียฝั่งซ้ายนะคะ สไตล์การกินดูนะคะเหมือนคุณยายมากนะคะ เหมือนคุณยายอินดี้แม่จิ๋มเลยนะคะ คุณแม่เขาแม่จิ๋มดูโดยสายตาก็เหมือนว่านางก็ ยังสดใสอยู่นะคะ ดูการตีใบหูนะคะสะบัดหางนะคะกระพือหูเนาะ เพราะว่าปกตินะคะคุณแม่รุ่งเรืองก็อยู่กับคุณยายตลอดนะคะอยู่กับคุณยาย บุญมีนะคะ อาจจะสับสนไปบ้างนะคะเพราะว่ามีวันหนึ่งนะคะมีลูกน้อยแล้วก็อีกวันนะคะอีกไม่กี่วันต่อมาลูกน้อยก็หายไปเนาะนางก็คงจะสับสนนะคะ เอาใจช่วยนะคะทั้งแม่พังรุ่งเรืองนะคะพ่อควานแม่ควานนะคะให้สู้ๆนะคะ คนอยู่เราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะแม่จิ๋มก็มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ดูนะคะ คุณแม่กินหญ้าเก่งจังเลยนะคะ ดูนะคะ ถือว่านางยังกินเก่งอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่ดูนะคะ โอ้โห เสียงเคี้ยวคุณยาย โอ้โห อร่อยเลยคุณยาย ไปแย่งคุณยายอีกดูนะคะ โอ้ยแบ่งให้คุณยายไปกินหน่อยค่ะ คุณแม่ขา ดูนะคะ ไปแย่งคุณยายคุณยายไปเอาทางไหนมากินอีก
ยายไปโยนไว้ทางนู้น
โอ้ยายเขาโยนไว้นะคะ ไว้กินตัวเองนะคะ โยนออกไปฝั่งนู้นนะคะ ไม่ให้ แม่รุ่งเรืองนะคะ หยิบถึงนะคะ โอ้โห คุณยายไม่เบานะเนี่ยลายไม่เบา <laughs> ความฉลาดของคุณยายบุญมีนะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดาค่ะ ไม่ธรรมดา อ่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จิ๋มก็ขอพักนะคะ ความน่ารักนะคะ ของพังแม่รุ่งเรืองนะคะ แล้วก็คุณยายบุญมีไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ให้พ่อควานแม่ควานสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ